รู้สึกเบื่อกับชีวิตเลี้ยงแกะที่ไม่มีความบันเทิงอะไรเลย ทั้งวันได้แต่ไล่ต้อนแกะกินหญ้าไปเรื่อยเปื่อย
แม่ แม่
อันนั้นมันเสียงแพะนะ
เขาจึงพยายามหาเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของเขามีสีสัน วันหนึ่ง ขณะที่เขาพาแกะไปเดินกินหญ้าตามปกตินั้น เขาก็นึกได้ว่า เขามาทำหน้าที่เฝ้าแกะ เพราะว่าเจ้านายสั่งไว้ให้ดูแลแกะให้ปลอดภัยจากหมาป่า ดังนั้นเขาจึงเกิดไอเดียนำจุดนี้มาสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง
เขาตะโกนออกมาเสียงดังลั่นทุ่งหญ้าจนเสียงลงไปที่หมู่บ้านว่าหมาป่าหมาป่าหมาป่ามาแล้ว มันกำลังจะเข้ามากินแกะของข้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยแกะกินหมาป่า อ๋อหมาป่ากินแกะ
เหลือจากเด็กเลี้ยงแกะ พวกเขาก็รีบวิ่งและหยิบอาวุธขึ้นมาเพื่อหวังช่วยเหลือเด็ก และแกะที่เขา เลี้ยงจากหมาป่า แต่เมื่อขึ้นมาก็ไม่พบอะไร เด็กคนนั้นจึงได้แต่ขำและพูดออกมาว่า เขาเพียงเบื่อและไม่มีอะไรทำและล้อเล่นเพียงเท่านั้น ชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นจึงได้ต่อว่าเด็กและกลับลงไปที่ในหมู่บ้านอย่างหัวเสีย
ไอเด็ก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 ไม่ดี เด็กเด็กเด็กที่โกหก
วันถัดมา เด็กคนนั้นก็ตะโกนเรียกร้องความสนใจเหมือนเมื่อวาน พวกชาวบ้านวิ่งไปช่วยเหลือ แต่เขาก็โดนตกหลุมพรางเด็กเลี้ยงแกะอีกรอบ
ตอนนี้แกะตกใจชาวบ้านแล้ว หมาป่ายังไม่มา
หมาป่านั่นไงหมาป่า
<laughs> โดนหลอกอีกแล้ว <laughs> แล้วชาวบ้าน
แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังทำหน้าที่พาแกะไปกินหญ้านั้น ได้มีหมาป่าตัวจริงกระโจนออกมา กินแกะของเขาเป็นอาหาร
เอา
เด็กชายวิ่งไปตะโกนขอความช่วยเหลือ พร้อมตะโกนเสียงดังว่า หมาป่าหมาป่าหมาป่ามาแล้ว มันกำลังจะมากินแกะของข้า ช่วยด้วย
ซ้ายกันแน่ซ้ายกันแน่
แต่ในครั้งนี้ถึงชาวบ้านจะได้ยิน แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปช่วย เพราะคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะจะหลอกพวกเขาอีก ซึ่งหมาป่าก็ได้กินแกะของเด็กชายไปจนหมดไม่เหลือเลยสักตัว ปล่อยให้เด็กชายนั่งร้องไห้ เพราะไม่เหลืออะไรเลย
เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกผิดมาก ขอพรต่อฟ้าฝนและเทวดา ว่าเขานั้นจะปรับปรุงตัว เขาทั้งช่วยงานชาวบ้าน หาเงินและทำงานอย่างขยันขันแข็ง เทวดาจึงรู้สึกสงสารและเห็นว่าเขาปรับปรุงตัวจริง จึงบันดาลลงมา
ก็เหมือนกัน
ทำให้แกะมีชีวิต
ปิ้ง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  ปิ้งปิ้งปิ้ง แกะมีชีวิตแต่กลายร่างเป็นกบกระโดดอมๆเลยเหมือนกันนะ
รอวันที่หมาป่าจะกลับมาอีกครั้งเพื่อสานฝันเด็กเลี้ยงแกะเมื่อวันที่หมาป่ากลับมา เขาจึงสงสัยว่าแกะเพิ่มจำนวนมาได้อย่างไร และนางฟ้าได้พยายามฆ่าหมาป่า หมาป่าจึงถูกฆ่า
หมาป่าไปตามไล่กินแกะ แต่ทันใดนั้นเองนางฟ้าโผล่ขึ้นมาปริ้ง
เปี้ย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  เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกดีใจและปลื้มใจอย่างมาก เขาจึงตกหลุมรักนางฟ้า
อุ้ย
แต่หลังจากที่นางฟ้าช่วยเหลือเด็กเลี้ยงแกะ นางฟ้าได้หายตัวไป เด็กเลี้ยงแกะจึงแวะไปนั่งรอที่เดิมทุกวัน วันหนึ่งเด็กเลี้ยงแกะได้เจอกับหมาป่าสองตัวที่จ้องจะกินเขา เขาหมดหนทางที่จะหนี นางฟ้าเห็นดังนั้นจึงลงมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะอีกครั้ง
นางฟ้าลงมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะอีกครั้ง
เปี้ยเปี้ยเปี้ย และเขาทั้งสองได้พูดคุยกัน เวลาเริ่มผ่านไป นางฟ้าจึงบอกลาเด็กเลี้ยงแกะ แต่เด็กเลี้ยงแกะขอร้องและอ้อนวอนให้นางฟ้าลงมาเจอเขาอีกครั้ง ทั้งสองจึงตกลงกันว่า นางฟ้าจะลงมาหาเด็กเลี้ยงแกะทุกเทศกาลสำคัญของโลก 5 ปีต่อมา
ไวเหมือนโกหก
เด็กเลี้ยงแกะและนางฟ้าได้ลงมาพบกันอีกครั้งในวันปีใหม่
นางฟ้าบินกลับมาก่อนนะ
เด็กเลี้ยงแกะได้ตัดสินใจสารภาพรัก และนางฟ้าได้ตกลงคบหากับเด็กเลี้ยงแกะ
และเรา
ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ก็
และมีลูกด้วยกัน
ฮะมีลูกด้วย ลูกฮะลูก นางฟ้าถามหาลูก อ๋อ ลูกไปเลี้ยงแกะอยู่
พรหมลิขิตบันดาลทักผ่าน ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เธอชื่อว่าจะเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด อยากมาที่จะสมใจคงพบเหตุอาเพศไปพลัดกันไปทำให้คลาดคลา
โอ้โห
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
มันมาก ว่า
การโกหกนั้นเป็นสิ่งไม่ดี และไม่ควรทำ เพราะจะทำให้ไม่มีใครเชื่อถือคำพูดเราอีกต่อไป เราจึงควรพูดแต่ความจริงเสมอ
จบบริบูรณ์
และแล้วก็จบเสียงปรบมือชุดที่สองกับข้อที่สั่งตรงทางเคารพท่านประธานครับรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อบ่าวสอง